การส่งตรวจสอบ นะครับในโฆษณาในสตรีม นะครับหมายถึงว่า 60,000 นาทีผ่านแล้ว นะครับตั้งค่าได้แล้ว นะตั้งค่าได้แล้วเหลืออนุมัติ บางคนอนุมัติบางคนส่งตรวจสอบไปแล้วรออนุมัติบางคนเป็นอาทิตย์ นะครับบางคนเป็น2อาทิตย์บางคนส่งตรวจสอบไปแล้วเด้งกลับคืนมานะครับให้ตั้งค่าใหม่ นะครับ รอบแรกผ่านไปนะครับ ตรวจสอบ1อาทิตย์อีกนะครับเด้งกลับมารอบที่2อีก นะครับรอบที่3อีกบางคน3รอบภายใน1เดือน หรือเกือบ2เดือน นะครับยังตั้งค่าในสตรีมไม่ได้ เหตุผลเกิดจากอะไร นะครับคลิปนี้มีคำตอบเหตุผลเกิดจาก1ละนะครับ เอาในกรณีนี้คือบางคนสมมุตินะครับ คือ ลงคลิปไปแล้ว นะครับเวลามันลด บางคนต้องมาไลฟ์สด ใช่ไหม พอไลฟ์สดเสร็จนะครับ บางสิ่งบางอย่าง มันก็อยู่ในไลฟ์สดไม่รู้เราทำหรือเราพูดหรือเราถ่ายอะไรใช่ไหมบางคนถ่ายตั้ง1ชั่วโมงไม่รู้ว่ามีเสียงอะไรแทรกมาหรือว่ามีโลโก้หรือมีอะไรนู่นนี่เราไม่รู้ อันนี้คือในกรณีที่1และกรณีที่2คือเราไปลบคลิป แล้วทีนี้คือถ้าเราลบคลิปนะเวลามันจะลดนะต้องเข้าใจอย่างนี้ เวลามันจะลดมันไม่ลดตอนนี้แต่มันจะ ค่อยๆลด มันจะค่อยๆประมวลผลลดลงลดลงเรื่อยๆและในกรณีที่3คือเราเวลาเราส่งตรวจสอบเสร็จไปปุ๊บเนี่ย นะครับ เอ้ยทำไมมันนานจัง เคยคิดไหมฮะ คิดแน่นอนละทำไมมันนานจัง นะครับ มันนานนะ ทีนี้เราก็ไปดูในคลิปเราไปกดนั่นเราไปลบนั่นเราไปลบนี่ นะครับสรุปแล้วคือเรา พอในตอนที่เขาตรวจสอบเนี่ยเราอาจจะไปลบคลิปนู่นนี่นั่นเพิ่ม คือผมแนะนำคือไม่ต้องไปทำอะไรถ้าเราส่งตรวจสอบไปแล้วเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยเรานิ่งอย่างเดียวนะครับ แล้วบางคนทักมาถามว่าแล้วในกรณีที่ ส่งตรวจสอบไปแล้วในช่วงเวลาที่รอล่ะบางคนก็ไม่ลงคลิปใช่บางคนก็ลงคลิปปกติใช่ลงปกตินะเพื่อนๆนะครับไม่ต้องไป หยุด บางครั้งพอเราหยุดเนี่ยสมมุติพอเราหยุด นะครับเวลามันจะลดสมมุติเราลงคลิปนะพอเราไปลบคลิปเวลามันจะลดทีนี้บางคนก็ไปลงนะบางคนก็ลงคลิปปกติผมแนะนำคือลงคลิปปกติ นะครับลงไปเรื่อยเหมือนปกติของเรานั่นแหละ นะครับแล้วมาดูสรุปคือ สาเหตุเกิดจากอะไร นั่นแหละครับ แสดงว่า เขาประมวลผลไม่ผ่านเพราะอะไร ในกรณีแรกคือสมมุตินะครับในโปรไฟล์นะครับใน Facebook ส่วนตัวนั่นแหละ คือเขาจะตรวจสอบตั้งแต่วันแรกที่คุณสมัคร Facebook นะ ไม่ใช่เปิดโหมดมืออาชีพนะครับ ตรวจสอบตั้งแต่วันแรกที่คุณสมัครนู่นนี่นั่น 1 2 3 4นะครับ เราทำผิดอะไร เราไปทำอะไรนู่นนี่นั่นมานะครับโล่แดงเราก็ไม่ติดนะ ติดเหลืองเราก็ไม่ติดนะทั้งที่ถ่ายเองคลิปเองถ่ายเองคลิปเองทุกอย่างมันหมดมันก็ยังไม่ผ่านนะพี่นะครับ คือสมมุติเราไปไล่ดูคลิปจริงๆนะครับไล่ดูเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกเนี่ยที่คุณทำอะไรนู่นนี่นั่น 1 2 3 4 วันแรกที่คุณสมัครคุณสมัครกี่ปีนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วคุณไปไล่สมมุติว่าในคลิปนั้น มันมีเสียงเพลงแทรกเข้ามา หรือดนตรีแทรกเข้ามา หรือโลโก้ TikTok หรือเส้นลายน้ำต่างๆเนี่ยนะครับ เสียงดนตรีแทรกเข้ามามันก็ไม่ได้นะครับ บางคนยังไม่รู้ เอ้าเป็นคลิปหนูหมดนะ อันนี้คือในกรณีคลิปนะพอถ้ามันไม่มีคือไม่มีละโอเคละฉันไม่มีแล้ว ฉันลบแล้วนะรอบแรกก็ตรวจสอบแล้วคือมันฉันไม่มีอ่ะพอมารอบ2สมมุตินะครับ เด้งกลับคืนมาอีกยังไม่ผ่านอีกเราไปไล่ดูดีคือเวลาสมมติมีบางคนไลฟ์สดที่นี่มันจะมีสมมติมันมีเสียงแทรกเข้ามา เสียงเพลง เสียงดนตรี เสียงพิณเสียงแคนนู่นนี่นั่นเข้ามา มันอาจจะมีผลในตัวนี้นะครับ เราไปลบดูดีๆนะครับ ไปไล่ดูแต่ละคลิปในไลฟ์สดนะครับนะครับ เพราะว่าเวลามันนาน บางคนก็ไล่นาน 1 ชั่วโมงกว่าๆบางคนก็ 40-50 นาทีประมาณ ไปไล่ดูในตรงนั้นว่ามันมีเสียงพิณเสียงแคนเสียงดนตรีอะไรไหม เสียงทีวีแทรกเข้ามานู่นนี่นั่น เสียงดูกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันผิดหมด อันนี้คือในไลฟ์สดนะ ถ้าในคลิปวิดีโอมันไม่มีชั้นตรวจแล้วมันชั้นถ่ายเองเนี่ย มันก็ไม่ผิดนะครับยังไงล่ะ พอรอบ3แล้วมันเกิดจากอะไรอะรอบ3ก็ยังไม่ผ่านนะ อาจารย์ช่วยดูหน่อยสิ รอบ3แล้วนะมันยังไม่ผ่าน นั่นแหละครับ เราไปไล่ดูจริงๆแล้วเรามีกี่วิดีโอ บางคนลงเป็น100 200ก็ยังไม่ผ่าน มันต้องมีวิดีโอใดวิดีโอหนึ่งที่มันผิดไปไล่ดูดีๆนะครับ ไล่ดูแล้วได้ดูเสร็จจริงๆเนี่ยค่อยมาตรวจสอบนะครับมันต้องมีที่ผิดเราอย่าไปโทษว่าเฟซบุ๊กนู่นนี่นั่นนะเราต้องโทษเราก่อนสิอันดับแรกว่าฉันทำถูกหรือเปล่านะครับ Facebook น่าจะไม่มีผิดแน่นอนนะครับ เราต้องดูเราอะอันดับแรกว่าฉันลงคลิปอะไรผิดหรือเปล่านะครับ มันมีเสียงดนตรีเสียงแทรกมาหรือเปล่า เราต้องไปดูจริงๆนะเพื่อนๆดังนั้นแหละคือบางคนนะได้ตั้งค่านะ พอได้ตั้งค่าอนุมัติไม่ผ่านคือเครื่องมือหายก็มีนะ อันนี้แหละบางอย่างแต่ถ้าอันนี้แหละคือบางคนคือตรวจสอบครั้งแรกเด้งกลับมาอีกให้ตั้งค่า 2-3 ครั้งแสดงว่าเขาให้โอกาส แสดงว่ามันมีคลิปหนึ่งที่ผิด มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผิด หรือว่ารูปนะครับ หรือว่า อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเราก็ต้องลองไปดูดีๆนะเพื่อนๆบางสิ่งบางอย่าง ในการตรวจสอบของ Facebook เนี่ย นะครับ หรือโปรไฟล์หรือในเพจเนี่ย นะครับ มันต้องใช้เวลานานนะ ถ้าเป็นโปรไฟล์ในสมมุติ นะครับ คือเรายังไม่ได้ผ่านอะไรเลยสมมุตินะ เรายังไม่ได้ผ่านเครื่องมือ Reels อย่างเงี้ย นะครับ คือเรายังไม่ได้ผ่านอะไรเลย คือเขาจะใช้เวลาตรวจสอบนานนะครับ ตรวจสอบตั้งแต่วันแรกที่คุณสมัคร นะครับถ้าสมมุติว่าคุณผ่าน Reels มาแล้ว เวลาผ่านสตรีมเนี่ยมันก็จะตรวจสอบ ไม่นาน เพราะว่า คุณเคย ตรวจสอบใน Reels มาแล้ว มันเลยง่าย แต่ในกรณีที่บางคนยังไม่เคยตรวจสอบมันจะนานเขาไล่ตั้งแต่วันแรก เพจก็เหมือนกัน นั่นแหละครับ ก็ไม่ต่างกันแค่เท่าไหร่ แต่ส่วนมากปัญหานี่จะเกิดจาก โปรไฟล์เป็นหลัก นะครับ เพจก็เลยส่วนน้อย แต่ถ้าจริงๆนะ สรุปก็คือเขาให้โอกาสเราอะยังไงก็ได้ตั้งค่าแน่นอน มันต้องมีที่ผิด นะครับดังนั้นคือสรุปถ้าเรามาลบแล้วคือยังไงเป็นกับระบบ แน่นอน ยังไงก็จะผ่านแน่นอนดังนั้นคือนี่แหละครับ นะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจแค่นั้นเองนะครับ ไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ เพื่อนๆ